รอด้วยค่ะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่าหนีไปไหนอีก
เอ่อ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไร
ทำไมต้องลงไปลานจอดรถด้วยทำไมทำไมทำไมต้องลงไปลานจอดรถด้วย
เดี๋ยวก็รู้เอง ไม่ต้องกลัว
เอ่อคุณคะฉันว่าผู้หญิงเขาไม่ต้องการ
ผมรู้ ว่าเมียผมต้องการอะไร ถึงชั้นของคุณแล้ว
ปล่อยไปคุณปล่อยฉันนะปล่อย
เงียบแล้วตามมาสักที
ไม่ปล่อยนะเดี๋ยวนี้ปล่อยคุณฉันไม่ไปปล่อยฉัน ไม่ไป
เข้าไปในรถ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปคุณจะไปหาลูกป่ะจะไปหาลูกนะนะลูก
หยุดพร่ำถึงเรื่องลูกได้แล้ว
ลูกลูกฉันจะไปหาลูกไม่
คุณอยู่นี่เดี๋ยวผมจะไปเอาของที่ห้อง
คุณ คุณเปิดประตูสิคะ คุณ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง ฮัลโหลค่ะ โทรจากคอนโด ห้าจี นะคะ พอพอดีว่า มีผู้ชายทำร้ายภรรยาค่ะ ตอนนี้ผู้หญิงเขาอยู่บนรถใช่ค่ะ รีบมาเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถค่ะ
คุณ มันไม่มีประโยชน์ คุณมันไม่มีประโยชน์
คุณว่าอะไรนะคะ
เฮ้ย ยางรั่ววะ ฝีมือคุณใช่ไหมฮะ
คุณอยากทำร้ายผู้หญิงคนนั้นนะ
ทำไมถึงชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านกันฮะ
คนกำลังจะลักพาตัวเขาไปใช่ไหม
คุณไม่รู้อะไรเลยอย่ามาพูดมั่วนะ ไปพ้นซะไม่งั้น
ไม่งั้นจะทำไม ขู่ฉันเหรอ ตำรวจมาแล้วอ่ะคุณ
นี่
กล้าขู่ตำรวจได้ไหม
ขอดูบัตรประชาชนนะครับ
ได้ครับ
มีอะไรกันเหรอครับ เอ้าคอม
เอาบีม
อะไรกันเนี่ย พวกคุณรู้จักกันเหรอ
ใช่ครับ พวกเราสองคนเนี่ยรู้จักกันดี เมื่อสองปีก่อนเนี่ย ผมกับเขาเนี่ยเคยทำงานร่วมกันครับ แต่พอดีว่าผมต้องย้ายไปทำงานที่อื่นนะแล้วนี่ มีอะไรกันเหรอ
เอ่อ ไปคุยด้วยหน่อยดิ
ได้ดิ
นี่พวกคุณสองคนจะไปไหน
กรุณาอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้หญิง
นี่ พวกเขาสองคนคุยอะไรกันอ่ะท่าทางดูแปลกๆนะคะ
คุณหมายความว่ายังไง
ก็ ฉันเห็นเขายื่นอะไรก็ไม่รู้ให้ตำรวจ หรือว่า เขาจะติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมจะไปรู้ได้ยังไง คุณผู้หญิงครับ ผมตรวจดูที่นี่แล้วไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนะครับ
นี่คุณจะบ้าเหรอคุณตำรวจคุณไม่เห็นผู้หญิงที่นอนบนรถหรือไง
ผู้หญิงที่อยู่บนรถเนี่ยก็ปกติดีนะครับ
แต่ว่าเขาโดนวางยานะคะ
คุณครับ คุณช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมครับ
คุณไม่เห็นรอยช้ำตามตัวเขาเหรอคะ
คุณครับ ถ้าคุณยังไม่หยุดยุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่นเนี่ย ผมจะพาคุณไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วนะครับ เออ แล้วนี่มีอะไรช่วยอีกปะ
ไม่เป็นไร มีอุปกรณ์อยู่
โอเค งั้นพวกเราเนี่ยขอตัวกลับไปก่อนนะ
ขอบใจ
ไว้เจอกัน
คอม คอมพาฉันไปหาลูก
หุบปากแล้วลืมเรื่องลูกของคุณซะ
คอมคอมคอมพาฉันไปหาลูกคอม คอม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยหยุด
คุณขอบคุณนะที่พาฉันมาหาลูกอะ มาลินมาลินมาลินอยู่ไหนลูกมาลินลูกอยู่ไหนมาลิน
เออเขาเอาลูกของคุณไปซ่อนไว้ที่ไหนเหรอคะ หรือว่าเขาเอาไปไว้กับแม่ของเขา
คุณได้ยินไหม คุณได้ยินเสียงลูกฉันไหม นี่ไง นี่ไง ลูกของฉันอยู่ในนี้ คุณได้ยินไหม นี่ไง นี่ไง
คุณ เด็กอยู่ในกระเป๋าเหรอ
นี่ไง โอ้มาริน
นั่นมันตุ๊กตานะ
อะไร ลูกฉันเป็นตุ๊กตาแกหยุดพูดกับสามีของฉันสักทีแกดูดูดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาลูกฉันเป็นคนแกดู
ใจใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันโทรเรียกคุณมาช่วย
แกหยุดพูดแบบนี้ได้ไหมลูกฉันไม่ใช่ตุ๊กตา ลูกฉันเป็นคน แกดูลูกฉันเป็นคน มาริน โอ้ ไม่เป็นไรนะลูก แม่อยู่นี่แล้ว
เออว่าแต่มีเรื่องอะไรเหรอวะ
คือตอนนี้ภรรยากูมีสภาวะป่วยทางจิต นี่ใบรับรองแพทย์ภรรยากู เดี๋ยวกูต้องพาเขาไปรักษา
เออยังไงกูก็ เสียใจกับเรื่องภรรยาของมึงด้วยนะเว้ย สู้ๆนะ อ่ะนี่
แกรู้ไหม เขาจะพาฉันไปโรงพยาบาลเขาหาว่าจะเป็นบ้าฉันไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้าเขาหาว่าจะเป็นบ้าแกได้ยินไหมว่าฉันไม่ได้บ้าแกได้ยินไหม
ใช่ ใช่ คุณคุณไม่ได้บ้าค่ะ แต่แต่ฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งนะคะว่า ลูกของคุณมันไม่ใช่คน
แกอย่าพูดแบบนี้อีกเหรออยากตายใช่ไหมฮะลูกฉันเป็นคนลูกฉันเป็นคนแกได้ยินไหมว่าลูกฉันเป็นคน
มาลิน มาลินนะ
อะไรแกจะทำอะไร
อย่าร้องไห้นะ น้าอยู่นี่แล้ว
แกจะทำอะไร ฮะ มามามารีนเป็นอะไร
ฉันเป็นพี่เลี้ยงของเขาไงคะ
เดี๋ยวเหรอ
คุณได้ยินไหม ตอนนี้เขากำลังร้องไห้อยู่ เสียงร้องไห้เหมือนทรมานมากด้วยนะ นี่ไงจ๊ะ โอ้ ตายแล้ว เหมือนลูกสาวคุณจะมีไข้นะคะ
มีใคร มีใครเหรอ
เป็นเพราะว่าน่าจะขาดน้ำเพราะว่าเด็กอยู่ในกระเป๋านานเกินไปอะค่ะ เราต้องรีบโทรตามหมอนะคะ
หมอ หมอเหรอ หมอ หมอ
เฮ้ย เสียงร้องของเด็กเหมือนอาการจะแย่ลงนะคะเราต้องรีบโทรตามหมอแล้วถ้าไม่อย่างนั้นอะ คุณอาจจะเสียลูกสาวคุณไปก็ได้นะคะ
ได้ได้ได้โทรเลยโทรเลยโทรหาหมอโทรหาหมอหมอ หมอหมอหมอ มาเลยมาเลย หมอ มาเลยมาเลย มาเลยไม่อยู่นี่หมอไม่อยู่นี่
ตอนนี้ ทางเรากำลังนำตัวภรรยาของคุณไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ พรุ่งนี้ คุณก็พาเขาไปพบจิตแพทย์ด้วยนะครับ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
ฉันขอโทษด้วยค่ะ พอดีว่าฉันเห็นรอยช้ำตามตัวเขาฉันก็เลยคิดว่า
ที่จริง
คุณไม่ต้องขอโทษหรอก พอเราเสียลูกสาวของเราไป เขาก็เริ่มทำร้ายตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง จนตอนนี้ เขาก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้
ฉันไม่ทันสังเกตเลยอะ
ก็คุณอยากช่วยเขานี่
ใช่ค่ะ
ที่จริง ผมก็อยากช่วยเขาเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมอายอายที่ภรรยาป่วยทางจิต ผมเลยไม่ได้พาเขาไปรักษา จนตอนนี้ มันก็สายไป
คุณรักเขาไหมคะ
รักสิ ผมรักเขามาก
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่สายไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัว พรุ่งนี้ เราไปหาหมอกันนะ
หมอ ไม่ไม่ฉันไม่ไปหาหมอ ไม่ ไม่ไป
เราจะได้มีมาลินไง
มาลีนเหรอ เราจะมีมาลีนเหรอ
พรุ่งนี้ เราไปหาหมอกันนะ
ไปหาหมอแล้วมีมาลีนเหรอ
ใช่
ไปไปไปหาหมอ
เก่งมาก
ไปหาหมอแล้วมีมาลีน
ใช่
มาลีนของเราใช่ไหม